สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรงสีของลุงแก้ว นี่ อยู่ติดชายน้ำเลยบรรยากาศดี นี่เป็นคลอง นี่วันที่สิบสองครับ แต่นี้เขาจะใช้เป็นมอเตอร์เป็นตัวขับนะ เป็นระบบไฟนี่โรงสีขนาดเล็กครับ มาสีกันได้ครับบางกระทุ่มครับ นี่มันจะเป็นปล่อง ให้แกบออก แกบออกนี่ครับ ด้วยตัวขับเคลื่อนกันเนี่ยโหสุดยอดเลยนะ มีสายพานครับอันนี้จะเป็นน่าจะ เป่าพัดลม ออก ใส่ข้าวนะใส่ข้าวนะใส่ข้าวนี่นะ ข้าวนี่ครับร่อนร่อนเสร็จ ใช่ไหม ผมก็ไม่ค่อยรู้ แต่จริงๆมันเป็นเป็นซากๆมาเลยนะเนี่ยดูดิ ผมเห็นทีแรกโอ้โหประกอบไปได้ใช่ไหม หนึ่งเจ้าสุดยอดครับ จากเศษเหล็กครับเป็น สู่ดาว มาได้ครับบางกระทุ่มครับ บางกระทุ่มใน มีกระจกกระจกดูด้วยนะ อ๋อนี่ถูกแล้วใส่ข้าวนี่ครับ ใส่ข้าวนี่ครับแล้วก็มันจะร่อนร่อนร่อนเอาหินพวกหินออกนี่หิน นี่ มันก็จะไดขึ้นมานี่ครับปึ๊บ จะใส่นู่น ใส่นู่นลงมาบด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 แล้วก็ออกมารูนี่ นี่ก็กระทอกกระทอกกระทอกครับ มันสั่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 นอ่ะ ยังว่าจะออกมานี่นี่ก็สั่นคัดข้าวนี่มาคัดข้าว ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่เราไม่ค่อยเป็นนะ อ๋อนี่มันจะเข้าได้สองอัน มันจะไดมารูนี้ด้วยครับ หรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อนี่มันไดอ๋อ เดี๋ยวต้องให้ลุงแกมาสาธิต ไม่รู้ว่ามีข้าวสีหรือเปล่านะ เป็นมอเตอร์ครับขับสายพานมาปึ๊บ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  นี่จะเป็นลำ ลำก็มีขายนะ นี่ สนใจก็ติดต่อได้ครับนี่ช่างกิโล เดี๋ยวผม ถ้ามาเจอเขาสีเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ นี่อันนี้ก็ประมาณนี้บอกครูบาอาจารย์เรียบร้อย อยู่ติดน้ำเลยนะติดคลอง คลองใหญ่ โอเคนี่นะเป็นตะแกรงครับ สต็อกไว้ขนาดนี้ครับ เออ ทำโรงเรือนเองครับหมดนะหลายตังค์อยู่เทพื้น สีโอเคครับ เจอกัน คลิปครับคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ ให้ดูใกล้ๆเลย อย่ามูเองนั่นแหละ ทำสายพงสายพานอะไรเองสุดยอดสวัสดีครับ